สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแหวนเพชรจ้ะพี่น้องมื้อนี้พามากินผัดกะเพราหมูสับขั้นตอนแรกก็เตรียมพริกเตรียมถั่วรวมๆแล้วก็เตรียมวัตถุดิบแล้วพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นตำพริกก่อนตำพริกให้แหลกตำเด่นดงเดงดงเดงดงเดงอยู่ทาตำพริกนะ ใส่กระเทียมลงไป ถ้าพริกแหลกแล้วเขาก็สิตำกระเทียมต่อเด้อบัดโขกโขกโขกลงไปจักหน้อย กระเทียมก็เลือกอยู่เพื่อสิได้ตำหัวงามหัวบ่งามก็ตำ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 ให้กระเทียมให้มันแตกจักหน้อยขั้นตอนการหั่นถั่วขาดบ่ได้เด้ถั่วนี่แซ่บอีหลีเอาแต่ถั่วเด้อเอาแต่ถั่วบ่เอามือเด้อ ถั่วหลายแล้วเด้อถั่วหลายแล้ว หั่นถั่วได้ถั่วอยู่ประมาณถ้วยหนึ่งแหละจ้ะ อันนี้เราก็สิเอาใส่ถ้วยเตรียมที่ไปผัดขั้นตอนแรกก็กระทะ ใส่น้ำมันรอน้ำมันร้อนสักครู่อุ้ยมื้อนี้ลืมบอกเตาถ่านเด้อมื้อนี้เตาถ่าน เตาถ่านเตานี่สามเมนูผ่านไปนี่เมนูที่สาม เราก็ผัดให้ให้พริกสุกให้กระเทียมสุกจักหน่อยเราก็จะเอาหมูลงไปผัด ผัดผัดผัดให้หมูสุก คลุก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 ให้หมูสุกสม่ำเสมอ ขั้นตอนนี้ต้องขยันคนแหน่เด้ค่ะบ่ซั้นน่ะหมูบ่แตกหมูบ่สุกก็สิเป็นก้อนโอโลเอเล่อยู่บ่แซ่บบ่เป็นตาแซ่บเบิ่งพู้นน่ะความเผ็ดบ่ต้องบรรยายพริกมาเป็นสวนคือเก่า พู้นน่ะโอ้ยเบิ่งแต่หน่วยพริกจักผัดหมูใส่พริกหรือผัดพริกใส่หมู คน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 ไปใส่เวลาสักครู่ หมูเฮาก็สิสุกได้ที่ก็เติมเติมรสตามใจชอบอันนี้บ่มีสูตรตายตัวเด้อสูตรกะสูตรกะ อันนี้ก็ได้แล้วเด้นี่ คนคนอีกจักหน่อยให้หมูเข้ากับ เครื่องปรุงแล้วก็เฮาก็สิใส่ใบ กะเพราลงไป ใกล้แล้วเด้ใกล้สิฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้วจักหน่อยก็ใส่ถั่วลงไป กินได้แต่ต่อไปพี่น้องเอาจานตักใส่ข้าวสวยมาเอาผัดกะเพราราดนำกันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้าฝากไว้ที่เก่าละจ้าขอตัวลาไปก่อนมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดหยังสู่อยู่สู่กินจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
เย่